สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่5มีนาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของ FC อุตรดิตถ์นะครับ งวดที่แล้วให้มาครับ บนเด่นที่ 8 ครับ มาหลักร้อยนะครับ เลขออก 894 นะครับ แล้วก็ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูของ FC โคราชก่อนดีกว่าครับผมเนาะเพราะว่าผมลงคลิปทางช่องพหัส Channel แล้วแต่ว่า FC ทางช่อง กับบ่เห็นเยอะมากครับผมเนาะก็เลยนำมาลงแบ่งปันให้ FC ทางช่องพหัสคนเดิมนะครับ งวดที่แล้วครับของ FC โคราชนะครับ ชุด 3 ตัวบนครับ 439 ครับผมเนาะตัดเล่น 2 ตัวเข้าที่ 4994 บนนะครับ ล่างก็ให้ 94 นะครับ ขึ้นบนนะครับ งวดนี้ครับผมเนาะเพิ่นให้ล่างมาก่อนครับผมนี่ครับ ให้ล่างมาก่อนนะครับ ล่างเด่นที่ 9 รอง 5 ครับ 95 93 นะครับ 95 93 นะครับ วิ่งล่างตัวเดียวสูตรเก่าครับ ได้ 5 ครับ งวดนี้ครับ งวดที่แล้วได้ 4 นะครับ แล้วก็สูตรใหม่ งวดที่แล้วนะครับได้ 8 ครับนี่ครับ 8 ขึ้นบนนะครับ งวดนี้ได้ 9 ครับ นี่ครับผม ส่วนชุดบนรอก่อนนะครับ ชุดบนรอก่อนนะครับ ล่างเด่น 9 รอง 5 ครับ จับคู่ให้ 2 คู่ครับ 95 93 นะครับ 95 93 ก่อนอื่นครับผมเนาะ พา FC ทางช่องมาเอาของดีของหลวงปู่ศิลาก่อนครับผม นี่ครับ เจ้าสัวเหนือดวงครับ เจ้าสัวเหนือดวงนี่ครับผมเนาะเป็นเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงครับ ปลุกเสกที่วัด พระธาตุพนมนะครับ ที่จังหวัดนครพนมนะครับ นี่ครับวันที่ 8 เดือน 8 ครับ ปีที่แล้วนะครับนี่ครับผม เป็นเนื้อผงนะครับ เจ้าสัวเหนือดวง2แผ่นดินนะครับ แล้วก็ มีคาถาบูชาครับ แถมธูปเสียงทาย1อัน แล้วก็มีแถมอีกอันหนึ่งครับผมเนาะเป็นล็อกเก็ตครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่ศิลานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ FC ทางช่องเบิงครับ นี่ครับ สามารถห้อยคอได้นะครับล็อกเก็ตหลวงปู่ศิลานะครับ นี่ครับผม ถ้าใครสนใจบูชาครับผมเนาะจัดเก็บเบอร์ลงเครื่อง ทักไลน์มาที่ นี่ครับอีกอย่างหนึ่งนะครับธูปครับผมเนาะเผื่อมี FC ทางช่องสนใจบูชาธูปเสี่ยงทายครับ1ชุดจะมี9อันนะครับ นี่ครับ ถ้า FC ทางช่องสนใจครับสามารถจัดเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์มาที่ 0653418836 ครับแล้วก็ 0652417438 นะครับทั้ง2เบอร์นะครับผมเนาะ ทักไลน์มานะครับอย่าโทรมาครับผมเนาะเพราะว่าบางครั้งถ้าโทรมาแล้วอาจจะไม่รับสายเพราะว่าทำงานอยู่นะครับ โอเคครับผม แม่ครับพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาเอาแนวทางของ FC อุตรดิตถ์ดีกว่าครับ FC อุตรดิตถ์ส่งแนวทางมาให้แล้ว FC อุตรดิตถ์อยู่ไหนเอ่ย หาก่อนนะครับโอเคเจอแล้ว นี่ครับงวดที่แล้วให้มานะครับ เด่นที่8ลอง2 8มาหลักร้อยครับงวดก่อนครับงวดก่อน นี่ครับแป๊บหนึ่งครับ16วันที่16กุมภาครับนี่ครับ ล่างเด่น1รอง0มาตัวรองครับผมเนาะนี่ครับ เลขออก50ครับ แล้วก็บน เด่น1รอง7มา7นะครับเลขออก377นะครับนี่ครับ ก็ถือว่าเลขวิ่ง บนล่างครับเนาะยังเดินดีอยู่ครับผมนี่ครับ เข้ามาตลอดนะครับเลขวิ่งบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับแต่ว่า2ตัวมาตัวนะครับผมเนาะ งวดนี้ได้มาแล้วครับ นี่ครับ16มีนาครับ บนเด่น4รอง9ครับ4 7 4 8 4 0 9 8 9 7 9 0ล่างเด่น0รอง1ครับ0 1 0 4 0 8 0 6 0 0ครับ นี่ครับ แม่ครับผม จะพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาเอาแนวทางของ FC อุตรดิตถ์นะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับ FC อุตรดิตถ์ครับ อุตรดิตถ์ บนครับ <coughs> บนครับ เด่นที่4รอง9นะครับ บนเด่น4รอง9ครับ จับคู่นะครับ จับคู่ให้บนให้ชุด 2 ตัวให้ 6 คู่นะครับ 4 7 4 8 4 0 9 8 9 7 9 0 นะครับ เน้นที่ 4 7 4 8 ครับ แล้วก็ 98 นะครับ นี่ครับ ส่วนล่างครับล่าง ครับ ให้มาเด่น 0 รอง 1 นะครับ ล่างครับ เด่น 0 รอง 1 นะครับ จับคู่ให้ 5 คู่นะครับ ล่างครับ ดูก่อนสิ 01 04 08 06 แล้วก็ 00 นะครับ ล่างให้มา 5 คู่ 01 04 08 06 00 นะครับ เน้นที่ 01 04 08 นะครับ นี่ครับ ลงวันที่ 16/3/68 ครับ FC อุตรดิตถ์นะครับ มาครับผม มาแคปหน้าจอครับผมเนาะ นี่ครับ มาแคปหน้าจอนะครับ FC อุตรดิตถ์นะครับ อุตรดิตถ์นะครับผมเนาะ บนเด่น 4 รอง 9 ครับ 48 47 40 98 97 90 ครับ เน้นที่ 47 48 แล้วก็ 98 นะครับ ล่างครับ เด่น 0 รอง 1 ครับ 01 04 08 06 00 เน้นที่ 01 06 เฮ้ย ไม่ใช่ 01 04 08 นี่ครับผม แคปหน้าจอนะครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ